นะครับ ปล่อยมันไป นี่ปล่อยไปแล้ว นู่น ไปเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ดักไม่เกิน 2 นาทีนะครับ ได้ตัวเลยนะครับ นี่เป็นนกขอดนะครับ นกขอดนะครับ ดูครับนี่ แป๊บเดียวนะครับ ติดแป๊บเดียวเลยนะครับ เห็นไหมไม่ตายเพราะว่าผมทำช่องตรงนี้ไว้ลึกนะครับทำช่องไว้ลึก เวลานกติดมันไม่ตายเห็นไหมครับ มันจะโดนคอพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ ปลดแล้วก็ปล่อยมันไป ไปแป๊บนึงครับ นะครับ ก็จะเป็นนกขอดนะครับที่ชอบเข้ามากินเหยื่อของเรา ทับคอพอดี แต่ก็จะปล่อยมันไปนะครับ ปล่อยมันไป นี่ปล่อยไปแล้ว นู่น ไปเรียบร้อยนะครับ ผมดักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ได้ไปตัวหนึ่งนะครับ ดักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี่ดูรอยมันเข้ามาจิกนะครับ เข้ามาจิกกล้วยของเรา นี่เป็นกล้วยไข่ กล้วยไข่หอมมาก ก็ได้ผลดีเกินคาดนะครับ ได้ผลดีเกินคาดสำหรับกับดักตัวนี้นะครับ ผมก็เอากิ่งไม้มาไว้ข้างๆนะครับ เพื่อที่ให้นกมาเกาะกิ่งนี้ก่อน แล้วค่อยไปเหยียบกับดักนะครับ ให้มันเหยียบกับดักของเรานะครับ นี่โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ดักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ผมดักแล้วก็เข้ามาดูนะครับ เสียดายนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่ามันลงให้ดูนะครับ นี่นะ จะติดตรงนี้พอดีครับ จะเป็นช่องว่างพอดี ถ้าไม่มีช่องว่างตรงนี้นะครับ นกตายทุกตัวนะครับ ทับคอไม่ถึงนาทีนะครับ ตายแน่นอน แต่ถ้าทำช่องว่างเหมือนที่ผมทำแบบนี้คือรอดทุกตัว สาธิตให้ดูก็ประมาณนี้นะครับกับดัก สำหรับใครที่อยากทำตามนะครับ ก็เอาทำตามกันได้นะครับกับดักตัวนี้ ดักง่ายๆนะครับ ดักง่ายๆ ก็ลองมาทำตามกันได้ ถ้าใครที่สนใจนะครับ สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำให้ดู ดักเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะดักกันใหม่ เดี๋ยวมาดูกันครับอีกชั่วโมงหนึ่งว่ามันจะติดไหมนะครับนี่เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งมาดูกันว่าจะเข้ามากินอีกไหมสำหรับนกขอดนะครับ นกขอดเมื่อกี้เป็นนกขอดนะครับ นกขอดนี่กับดักของเรา ก็เดี๋ยวไปตามดูกันนะครับ ไปตามดูกันว่าจะได้ตัวอีกไหมนะครับสำหรับเจ้ากับดักของเรานะครับ เจ้ากับดักของเรา นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับ ดักทิ้งไว้ประมาณนี้ นี่ดูครับ ก็เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งซุ่มก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนี่